สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอม่าอีกแล้วเด้อจ้าในวันที่อากาศดีๆ สบายๆ แต่ว่าก็หนาว เพราะว่าใส่เสื้อทำงาน เสื้อทำงานแขนยาวเลยจ้ะ เออบางทีก็อาจจะเป็นเสื้อกินเสื้อเที่ยว เสื้อนอนอะไรชุดกินชุดเที่ยวชุดเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิมาเฮ็ดอันนี้จ้ะ วันนี้จะอยู่บ้านทำสวนนะจ้าไม่ได้ไปไหน ชิวๆจ้าอืมเบิ่งพี่น้อง ดอกไม้แม่เอมม่ากำลังจะเป็นดอกไหมของปีกายได้จ้ะปีกายนี่ก็เป็นดอก หน้าหนาวก็ยุบลงไปหน้าร้อนก็ขึ้นมาใหม่กำลังจะเป็นดอกเห็นบ่คือเป็นดอกแล้วแต่ว่าบ่ทันได้บานบ่ทันได้เป็นสีสันงามงามพี่น้องอยู่นี่ที่แม่เอมม่าเคยเว้าให้ฟังล่ะแต่ว่าคุณสามีบอกเมื่อวานนี่ว่าเข็มว่าซั่นฉันสิเอาดินนี่ลงเด้ว่าซั่นเพิ่นบอกแต่ปีกายนั่นแหละแต่ว่าแม่เอมม่าเพิ่นยังปลูกอยู่ปีกายนี่มันงามเนาะฉันสิเอาดินลงแล้วเด้ว่าซั่นเธอสิให้ฉันจกถิ่มบ่ดอกไม้เพิ่นเว้าดอกหยอกเมียเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าแม่เอม่าชอบดอกไม้นะจ๊ะแม่เอม่าก็เลยว่าบ่บ่ฉันสิไปเอาออกดอกจนมามื้อนี้แหละพี่น้องแล้วเลยบอกมื้อเช้านี้อันเธอไปเอาดอกไม้เธอออกแล้วบ่บ่บ่ฉันสิไปออกเนี่ยก็เลยออกมาเฮ็ดตั้งแต่เช้าแหละพี่น้องบ่เช้าดอกเก้าโมงสิบโมงล่ะนะเพราะว่าอันอันนี้เป็นของเพื่อนบ้านจ้ะที่ตรงเนี้ยแต่ว่าของที่พวกแม่เอม่าอยู่ทางนี้คุณสามันก็เลยสิเอาดินลงไปให้มันเป็นแบบเป็นอิหยังก่อเป็นเพียงกันนะจ้ะเป็นเรียบๆเพียงกันงามๆนะจ้ะเนี่ยรถจกดินรถไอ้โอ้รถจกดินน้อยบ่แม่นจกดินใหญ่เด้ออันนี้ดอกไม้แม่เอม่าก็ปลูกไว้ก็ตายพี่น้องเพราะว่าดินมันน้อยเนาะมันปลูกบนต้นหินผัวบ่เห็นด้วยดอกแต่เมียอยากปลูกอันนี้บัดย่างอยู่สามอันนี้อันนี้เดี๋ยวแม่เอม่าจะใส่จอบด้วยจ้ะจอบที่เอามาจากบ้านเรานั่นแหละเนี่ยใช้จอบขุดออกแล้วสิไปฟ้าวไปปลูกเลยได้พี่น้องขุดออกมื้อนี้แล้วก็ต้องปลูกเลยปลูกเดี๋ยวนี้เลยนะแหมเพราะว่าหยังรากมันจะไอ้รากมันจะแห้งนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยจะไหนเนาะเสียดายบ่อยากเอาหนีเด้แต่ว่าก็ต้องเอาหนีย่านผัวด่าขุดดอกไม้ออกเลยเด้ออยู่เทิงนั่นเห็นบ่อันนี้จังสิปลูกเดี๋ยวเราเอาลงแล้วดิน Du må huske
Ja.
den er min frukt.
Ja, skal ikke ødelegge dem.
ฮะ
Vi skal ikke ødelegge dem, sier jeg.
Ja, ja. เพราะว่าบอกเพิ่นว่าเธออย่าไปทำลายต้นบักยมซะเด้อโอ้ยลมลมพี่น้องโทษเด้อบักยมเห็นบ่พี่น้องบักยมฝรั่งน่ะบักยมฝรั่งกำลังงามเลยแม่ย่าปลูกไว้จ้ะตอนแม่เอม่าซื้อตรงนี้เป็นป่าเบิดได้พี่น้องเนี่ยเป็นป่าเบิดเลยหกคืออย่างนี้วันนี้พอซื้อบ้านต่อยาแล้วก็มาเอาออกมาเอาป่าเอาหยังออกแล้วบัดนี้เนี่ยอันนี้ก็ยังยังอยู่แม่มาแบ่งไปปลูกอยู่หน้าบ้านพุ่นได้สามสี่ต้นแบ่งไปปลูกได้ปลูกง่ายๆขนาดไปซื้อแพงได้นี่ต้นหนึ่งเนี่ยสองสามร้อยมันเอามาปลูกนะ คุณสาเฮ็ดกรงเพิ่ม สิว่ากรงหรือรั้วบ้านรั้วบ้านให้กระต่ายเพิ่มเลยจ้ะ เพราะแต่ก่อนกระต่ายมันอยู่แต่ข้างในอีตุ่นมันเนาะมันน้อยนะแม่พี่น้องหนาวฮ้อนปีนี้แม่เอม่าบ่ทันได้เอาออกมาอยู่ มันอยู่ในเฮือนกับลงระเบียงอยู่ วันนี้ก็เลยเสียมันออกมาข้างนอกอะข้างบนก็ต้องใส่หลังคานำเด้เพราะว่ากระหันเหยี่ยวกับแมวสิมาเอามันไปกินจ้ะ เพราะตูแรกของแม่เอม่าน่ะก็เสียใจแฮงเนาะกระต่ายซื้อพิงกี้นั่นเพราะว่า อ่าแมวมาเอามันไปกินพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วผัวให้จับซอยบ่น้อนี่เนาะ พักผ่อน กินอาหารแลงก่อนพี่น้อง โดนๆจะได้ซื้อพิซซ่าเด้อ ซื้อพิซซ่าสำเร็จเอ้ยซื้อพิซซ่าเฮ็ดใหม่ๆเพราะว่ามันแพงส่วนมากก็กินอัน สำเร็จเนาะแบบเอามาอบเองนะแม่อัน มื้อนี้คุณสาใจดี โดนๆจะได้กินอันอันนี้ <laughs> กินได้แล้วสิพักผ่อนจักหน่อยจังไปเฮ็ดให้มันแล้ว อืมเห็นบ่กระต่ายออกไปอยู่ข้างนอกได้แล้วนะบ้านเพิ่นแต่ว่าบ่ทันได้แล้วหลังคามัน กินอัน ข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง เออบ่แม่นข้าวหรอกเนาะ กินพิซซ่าอิ่มแล้วก็มาเฮ็ดเวียกต่อนี่แหละแต่อยากหัวบ่ย้ายจากหม่องนั้น <laughs> มาใส่หม่องนี้ผัวว่าให้ปลูกได้อยู่หม่องนี้ว่าซั่น บัดนี้สิไปอันนั้นเด้พี่น้อง สิไปลากรถซอยผัวเด้อ ลากรถอันรถอันต่อท้ายแฮงแหน่นี่แหมเพิ่นว่ามันน่ะหลุดมันพังว่าซั่น ต้องนั่งแทรกเตอร์ไปเอารถกับเพิ่น ไปเด้อไปเบิ่งนำกันเด้อว่าลากรถจั่งใด อันเด้ เพิ่นเอารถอีเหลืองเพิ่น รถอีเหลืองเพิ่นมาลากพี่น้องนั่นเขาเจ้าเรียกอิหยังบ้านเฮานะภาษานอร์เวย์แฮงแหน่เนาะเอามาลากแล้วบัดนี้มันหลุดเหล็กมันหลุดว่าซั่น ก็เลยสิอั่นหลุดจากก้นอันรถน่ะแหมท้ายรถน่ะแหม <laughs> ท้ายรถอีเหลืองขับแต่รถอีเหลืองเมื่อบัดนี้เอาแทรกเตอร์มาว่าซั่นสิมาลากเอาว่าซั่น ก็เลยเอาอันแนวลากอันใหญ่แน่นี่ สีแดงๆมาลากเอาคันน้อยว่าซั่นน้องกุ้งให้ว่าซั่นแม่เอม่าว่าสิเอามาให้หยังมาเป็นขยะบ่ขยะเต็มนึงอยู่เรือนนั่นน่ะ อันเล็กมันก็ใช้ได้อยู่ได้ล่ะว่าซั่น <laughs> ไปเอามาแต่บ้านน้องกุ้งบ่ฮอดเรือนได้ครึ่งทางหลุดว่าซั่นเพิ่นว่าได้กลับ กินข้าวแล้วกลับมาเอาอัน แทรกเตอร์มาลากบัดนี้ เนี่ยพี่น้อง เหล็กมันหลุดใส่ล้อเห็นบ่เนี่ยมันไปบ่ได้ บัดนี้ อัน เรียกแม่เอม่านึกว่าอันนี้หลุดบ่แม่นเข้าใจภาษานอร์เวย์ผิด <laughs> เห็นบ่ทางนั้นหลุดทางนี้บ่หลุดนี่ นี่เห็นบ่ บ่ได้ติดเลย จะให้ไม่ให้มันหลุดได้ง่ายพี่น้องเอ้ยพุ่นหนักคือหยังนี่ แม่มาบอกไปแล้วว่ามันบ่ได้เพราะว่ามันหนักแฮงตรงนี้ มีแต่รถแทรกเตอร์แหละสิอั่น หงายท้องแม่มาว่า เพิ่นว่าบ่หงายเพิ่นว่า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจะกลับบ้านแล้วบัดนี้ ให้เจ้าเห็นฝรั่งบ่บ่คือเฮาได้พี่น้องนะ ว่า เฮ็ดทางเขาเสียหายแล้วนึงก็ต้องถมต้องหยังให้คือเก่าพี่น้องฝรั่งแหม เขาเจ้ามีมารยาทอีหลีเนาะถ้ามันบ้านเฮาเน่ยบ่เคลียร์หีหีแม่มันเฮ็ดแล้วแล้วหนีโลด <laughs> อันนี้เคลียร์ให้เรียบร้อยแหม เออฝรั่งแปลกเนาะ แม่มาบ่รู้แล้วคันมันขับแทรกเตอร์เองเป็นขับมาเอาแล้วเออเป็นจั่งซี้แล้วแม่มาก็เมื่อเลยแหล้ว อันนี้เขาก็ต้องกวาดต้องหยังให้พร้อมให้มันเรียบร้อยเหมือนเดิมใครแต่บ่เอาซีเมนต์มาอั่นเทให้เนาะพี่น้อง
Muška i top to je ja je.
เนี่ย อันไปลากรถมาแล้วพี่น้องแต่ว่าเราบ่ทันได้เอาลงเราเอาลงมื้ออื่นพู้นล่ะเราว่าบ่มีเวลาอันนี้มันบ่คมแล้ว แม่เอมาจะใช้อันนี้ตัดแทนบัดนี้มาตัดหญ้าต่อ ซื้อปีกายเนี่ยอันนี้ซื้อรถอะ <laughs> มาดู floor first อะไร อืมซื้อได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ต่อมาลดราคาพี่น้องแต่นายแต่นาย
Hyvä.
เนี่ย อันเนี้ยก็ใช้ตัดตำขอบเนี่ยพี่น้อง อันนี้คุณสาเพิ่นตัดอัน ตัดหญ้าแล้วแล้วแม่นบ่ แต่ว่ามันขอบมันจั่งซี้มัน รถมันเข้าบ่ได้เราก็ใช้ประมาณนี้แหละนี่ เนี่ยเบิ่งสิกดให้เบิ่งเด้อ ลบเด้อลบเด้อ <laughs> ลบไกลๆเด้ออันตรายไปตัดมันก่อนเด้อ ตัดให้ก่อน เห็นบ่เนี่ย ที่จริงแนวตัดหญ้าแบบแบบ สะพายบาบ้านเฮาเนาะอันนี้ก็คือกันกับบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องเห็นบ่เนี่ยอันนี้คุณสาใส่ได้จ้ะ เนี่ยแต่ว่าแม่เอ็มม่าบ่ใส่เพราะว่ามันหนักแม่เอ็มม่าก็เลยได้ใส่ตัวน้อยๆเขียวๆนั่นล่ะ <laughs> เพราะว่า อันนั้นมันเป็นของอะไรนะ ของแบบผู้ชายจ้ะอันนี้อันนั้นเป็นสำหรับผู้หญิงเบาๆอันนี้แม่เอ็มม่าบ่เฮ็ดเด้อมันหนัก เนี่ยขอบๆมันที่แหละจ้ะแม่เอ็มม่าก็ใส่ตัด ใส่ตัดแทนคุณสาแต่ว่าอันนี้คุณสาเพิ่นตัดอันเพิ่นตัดรถแบบเอารถนางตัดแล้วเพิ่นหัดให้แม่เอ็มม่าแล้วแหละบัดหน้าแม่เอ็มม่าสิได้ตัดแต่ว่าอันสีเขียวๆนั่นแนวตัดเบาๆนะ แม่เอ็มม่าเอาตัดขอบจังซี่แหละจ้ะเนี่ย เอาตัดขอบอย่างนี้ เพราะว่ารถมันเข้ามาบ่ได้เนาะแล้วลายคลิปนี้ก็พอจำนี้ละจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าจังมาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าใหม่เด้อพุ่นน่ะเบี้ยดอกไม้น่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งบักยมน้อยหนึ่งยมฝรั่ง ยมฝรั่งบ่ทันได้แก่อยู่แต่แม่แม่ก็กินแล้วล่ะยาบักส้มอันนี้มันอยู่นี่มันอยู่มันคึมพี่น้องผักกาด อันโตทากกินเบิด คลิปนี้พอซั่นแหละสวัสดีจ้า บ๊ายบาย